เฮ้ยวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นอนดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรนะ นั่นมัน monster อย่างนั้นเหรอ โถ่เอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ คงต้องเป็นฉันละ เข้ามา มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยอะ มันมาจากไหนวะเนี่ย หรือว่า อย่าบอกนะว่าที่เด็กคนนั้นมันพูด เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า นี่มันระดับอาบิสเลยนะ ฉันคงจะปักใจเชื่อเรื่องแบบนี้ไม่ได้อะเอาเป็นว่าเดี๋ยว กลับไปที่กิวก่อนแล้วกัน ไปรายงานให้หัวกิวรู้ก่อน Guild Master ครับ แย่แล้วล่ะครับ ที่หมู่บ้านมี monster ที่ไม่ได้โผล่มานานออกมาด้วยแล้วครับ
ไหน จะเป็นแบบนั้นได้ไงกัน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ผมจัดการไปหมดแล้ว แต่ผมไม่ทราบว่าต้องทำยังไงต่อ ผมเลยมาปรึกษาท่าน guild master ก่อน
monster เหรอ หรือว่าที่หมอนั้นพูดจะเป็นจริง งั้นก็ไปพาเจ้าหมอนั่นออกมา
ท่านครับ ให้พาออกมานี่หมายความว่ายังไง หมายถึงว่าให้พามาที่นี่เหรอครับ หรือว่าพาไปสอบสวนก่อน
ต้องพามาที่นี่
แต่ว่าท่านครับ เจ้าหมอนั่นดูเป็นตัวอันตรายมากเลยนะครับ
แต่การที่ พวก monster บุกหมู่บ้านแบบนี้ แล้วเจ้าหมอนั่นพูดแบบนั้น มันมีส่วนที่เกี่ยวโยงกัน ยังไงเราก็ต้องเรียกเขามาสอบสวนก่อน
โอเคครับ ถ้า guild master ว่าอย่างนั้น งั้นรอสักครู่นะครับ
เออ ไม่น่ามีคนรู้มั้ง หรือเปล่าวะ เออ น่าจะไม่ละมั้ง เออ ทำไมมันดูเงียบจังเลยวะ เอ้า
นี่นายนะ
ฮะว่าไงฮะ
เอานี่ไป แล้วปีนขึ้นมาซะ
ให้ผมขึ้นไปงั้นเหรอ เออ
แล้วก็ตามฉันมา
ฮะ
หัวกิวมีเรื่องจะคุยกับนายอะ
ได้ ฮะได้ฮะ ตอนนี้เนี่ยนะอ๋อแต่ก็เริ่มเช้าเลยฮะ อืมแล้วนี่มัน อะไรฮะเนี่ยทำไมคุณถึงใส่ชุดเกราะฮะ
มีเรื่องเกิดขึ้นที่นิดหน่อยที่หมู่บ้านนะ
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเรื่อง มอนจากอาบิสงั้นเหรอ คงไม่หรอกมั้ง เออ เออ
เอาเป็นว่าถ้านายคุยกับหัวกิวแล้วนายจะรู้ทุกอย่างเอง
โอเคฮะ
เข้าไป
ครับสวัสดีฮะ มีอะไรงั้นเหรอฮะ
จะถามเรื่อง monster ที่บุกหมู่บ้าน เกี่ยวข้องกับนายหรือเปล่า
เรื่องที่หมู่บ้านงั้นเหรอ อ่า คือผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกฮะแต่ว่า ดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นบอลจากอาร์บิทนะฮะ
มันจากอาบิสอีกแล้วอย่างนั้นนะ
อ่า
นายพูดอะไรของนายอีกแล้วอะ ถอยไปเดี๋ยวนี้
งั้นก็ งั้นผมขอถามอะไรได้ไหมล่ะ monster น่ะหน้าตาเป็นยังไงงั้นเหรอฮะ
monster อย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นอะไรไปได้อีกนอกจากหน้าตาคล้าย monster อะ
ก็ถ้าตามประเภทแล้ว ที่คุณเห็นน่ะมันน่าจะคล้ายๆกับเอนเดอร์แมนใช่ไหมล่ะ
อันนั้นก็จริง
แล้วมันก็ถือดาบด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
นั่นแหละฮะ นั่นคือเศษเสี้ยวของอาบิสฮะ น่าจะเป็นประมาณ1%ได้มั้งฮะ
ไม่อะฉันว่ามันไม่น่าใช่ความจริง
คุณยังไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ
ฉันรู้สึกว่ามัน ยังมีอะไรบางอย่างขาดหายไป
แต่คุณก็เห็นกับตาแล้วนี่
แต่มอนพวกนั้นมันเคยโผล่ออกมาแล้วนะ สมัยก่อนนะ
มันก็จริงฮะ ที่เมื่อก่อนก็เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ว่านี่แหละ มาเป็นผลจากอาบิสนะฮะ
ไม่อะยังไงฉันก็ไม่เชื่อนาย
ไม่เชื่อผมงั้นนะ แต่ว่า มันเรื่องจริงนะฮะ
ไม่ฉันยังคงปักใจ ฉันไม่เชื่อนายหรอกถอยออกไป
ทำไมกันเล่า คุณไม่เชื่อจริงกันเหรอ
แล้วมีอะไรมายืนยันล่ะ ว่ามันคือมอนจากอาบิสนะ
ไม่คิดว่าหมอนั่นน่ะจะพูดความจริงบ้างหรอ เรื่องที่พูดทั้งหมดนั่นน่ะอาจจะเป็นจริงก็ได้
เออ
ฮะ
นั่นใครวะนะ
ศาสตราจารย์นุ้ย มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็เพราะว่าปราสาทอาบิสอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงไงล่ะ
การเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเหรอ มันหมายถึงยังไงอ่ะ
ก็ดูจำนวนมอนพวกนั้นสิ ออกมาเยอะ แถมมันผิดประหลาดเลยไหมล่ะ
อันนั้นก็จริงครับ
ก็ผมบอกแล้วไงมันเป็นเรื่องจริงน่ะ
เดี๋ยวสิ หยุดก่อน
เอ่อ
โอเคครับท่าน
ถ้านายอยากให้พวกเราไว้ใจแล้วก็ ฉันมีภารกิจอย่างหนึ่งให้นายทำ
ภารกิจงั้นเหรอฮะ
เป็นภารกิจ นายก็ไปกับเขาด้วย
ฮะ
กับผมเหรอฮะ
ขับไปหมอเนี่ยนะ เออ เออ งั้นก็ได้ฮะ ถ้า มันจะทำให้พวกคุณไว้ใจผมได้แล้วก็ได้ฮะ
ก็ดีเหมือนกันฉันได้เห็นภาพธาตุแท้ของนายสักที
ภารกิจนั้นก็คือจะให้พวกนายสองคนไปสำรวจที่เมืองแอนเชียนทาวน์
Ancient Town อย่างนั้นเหรอครับ
มันมีเมืองอะไรกันด้วยเหรอ
มีสิ มันคือเมืองร้างนะ
เมืองร้างงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ่าโอเคฮะก็ได้ฮะ เฮ้ยไปกับคุณเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ย
ฉันก็กระอักกระอ่วนใจเหมือนกันเลยที่ต้องไปกับนายอ่ะ
โอเคฮะงั้นก็ ไปกันเลยไหมฮะ
ยังฉันขอเวลาเตรียมตัวหน่อย
โอเคฮะ เฮ้ย เอ้ย
แต่ก่อนจะทำ quest อ่ะ นายต้องตามฉันมาก่อน
ฮะ ครับ ได้ฮะ
กลับไปที่นอนของนายไงล่ะ
ฮะ ไปคุกเนี่ยนะ
ใช่
อีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย อืม โอ้ข้างบนนั่นมี
นายรู้อะไรเกี่ยวกับ quest นี้บ้าง
ฮะ
ที่ Ancient Town นะ
ที่เช่นทาวกันเหรอฮะ ก็ ไม่เคยได้ยินนะผมก็เลยไม่รู้อ่ะ
เอาเป็นว่าลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้นายฟัง
ทำไมต้องมาข้างในด้วยวะเนี่ย
มีข่าวมาว่าช่วงเนี้ยที่ Ancient Town มี monster ปรากฏตัวขึ้นมามาก พวกเราเลยต้องไปจัดการที่นั่น
อืม
เขาเกรงว่าจะเป็นภัยกับเมืองอีเดนของพวกเรานะ
แบบนี้นี่เอง แล้วพวกคุณคิดว่ามันเป็นบอลจากอาบิสงั้นเหรอ
ไม่อ่ะฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นฉันคิดว่ามันก็คงเป็นมอนทั่วไปมอนข้างทางทั่วๆไป
อืม แล้วจะไปตอนไหนกันเหรอฮะ
เอาเป็นว่านาย เนี่ย ฉันขอเวลาไปเตรียมตัวก่อน
โอเคฮะ
อีกหนึ่งวันเจอกัน
ได้ฮะ เฮ้ย หนึ่งวันเลยงั้นเหรอเออ เฮ้ย วางกงเลยงั้นเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย เออนี่มัน เช้าแล้วงั้นเหรอ เออ นี่คุณ
ไงหนู
อืมนี่ถึงขั้นต้องขังกรงเลยงั้นเหรอฮะ
ใครจะไปรู้นายอาจจะหนีไปก็ได้ ขังไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
หนีกันเหรอ แล้วผมจะหนีไปไหนกันเล่า
เอาล่ะขึ้นมา
เออ โอ้โห อืม แล้วจะไปยังไงงั้นเหรอ
เอาเป็นว่านายตามฉันมาเดี๋ยวนายก็รู้
อ่าได้ฮะ เฮ้ย ก็ อืม
ทุกครั้งที่คนในกิลด์เราออกไปทำ quest ที่ไกลๆนะพวกเราจะใช้วิธีการเดินทางแบบนี้แหละ
แบบนี้ อย่าบอกนะว่าไอ้ผู้กันนี่งั้นเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อ้าว
ผู้กันนะก็แค่เดินทางระยะสั้นนะ
อืมแบบนี้นี่เอง
คงไม่มีใครมีพลังมากพอที่จะใช้ผู้กันนั้นข้ามทั้ง แม่น้ำหรอก
อืม งั้นเหรอฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ของดีขนาดนี้แท้ๆเอ๊ะ นี่จะไปไหนกันเหรอฮะเนี่ย
เอานะเอาเป็นว่านายตามฉันมาแล้วก็แล้วกัน
ใต้ดินนี่นะ เอ๊ะ จะฆ่าผมไหมเนี่ย
จะบ้าเหรอ
โห
นี่ไงล่ะ สิ่งที่เราใช้เดินทางในครั้งนี้
เรือเนี่ยนะ
ใช่
โห โคตรใหญ่เลยฮะ
เข้ามาซะ
กว้างมาก
หาที่นั่งดีๆล่ะ
โอเคฮะ
ฉันเป็นคนขับเอง
โอ้ สุดยอดเลยฮะ อ่า ที่นี่งั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
โห ทำไมมันดูไม่เหมือนเมืองเลย เอ๊ะ
มันเป็นหมู่บ้านร้างนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างล่างนั่นมัน monster ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะนั่นมัน ตัวเดียวกับที่เราเจอในเมืองเลยนี่นะ
สุดท้ายก็เป็นมอนจากอาบิสไม่ใช่เหรอฮะ เฮ้ย เอาเถอะ
โอ้ย
ถ้างั้นก็
ที่นายพูดเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
มันก็จริงสิฮะ ก็ผมบอกแล้ว ว่าตอนนี้เนี่ยอาบิสเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เอาละ ถ้างั้นก็ ฮึบ โอเค เฮ้ย ไม่อยากใช้เลยแฮะแต่ว่า ก่อนนะ แปลงร่าง
อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันพลังอะไรกันอะ
อ่าจะว่าไงดีอะก็ พลังจากอาบิสละบ้างฮะนะผมก็ ไม่ค่อยรู้อะไรมากอะนะถ้างั้นก็ ลงไปข้างล่างเลยไหมฮะ
ได้สิ
โอเคถ้างั้นก็
ฉันขอไปก่อนนะ
ได้ฮะ
ฮึบ
โอเค แล้วก็ฮึบ โอ๊ย โอ๊ย สงสัยจะลงผิดท่าไปหน่อยฮะโอ๊ยโคตรเจ็บเลยอะ แต่ว่า
เอาเป็นว่าตอนนี้แยกย้ายกันก่อน
เออ ฮึบ อ่ะ นี่แน่อัน ไม่โดนเฮ้ยชิบหายแล้วเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ๊ย อะไรกันเนี่ยโอ๊ย เอาสิ เข้ามาสิฮึบ ฮึจ้ะ ฮึจ้ะ เอ้ย ฮึบอ่ะโอเค สุดยอดเลยฮะ มอนก็เก่งใช้ได้เลยนะเนี่ยเอ้ย โอเค อีกสองตัว ฮึบ ย่ะ อ่า ฮึบนี่แน่ ฮึบเออ อ่า เอ้ยฮึบ เฮ้ยย่ะ เฮ้ยอ๋อเออนี่แน่ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งฮึบ ฮึบ แล้วก็ เอ๊ะ ยังมีอีกงั้นเหรอ เยอะจังวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บ ฮึบ อ๋อโอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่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  เฮ้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ฮึบจ้ะ ฮึบ เฮ้ย เออมันน่าจะ หมดแล้วมั้ง หรือเปล่าวะ น่าจะนะฮึบ เอ้ย แล้วก็ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างอะเอ้า ว่าไงฮะเป็นไงบ้าง
ไง ทางนั้นเป็นไงบ้าง
ก็มันก็ปกตินะฮะก็ จัดการหมดแล้วฮะ แล้วคุณล่ะ
ทางนี้ก็ปกติเหมือนกันอะ แต่ฉันเจออะไรบางอย่าง
อืม อะไรกันเหรอฮะ เอ๊ะ นี่มัน
ที่นี่อะ
เออ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
ทางเดินแบบนี้แล้วก็ หรือว่า
ดูเหมือนว่าฉันจะเปิดมันไม่ได้อะ นายเปิดได้งั้นเหรอ
เออ ผมเปิดได้นะฮะแล้วก็ข้างในก็ จริงด้วย อย่าบอกนะว่านี่คือ ชิ้นส่วน
มันคืออะไร
มันเป็น ชิ้นส่วนของอาบิสนะฮะ
ชิ้นส่วนอาบิสอย่างนั้นเหรอ
เออใช่ฮะ นี่น่าจะเป็นส่วนแรกมั้ง โห
ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่อะ
เออ ผมรู้สึกว่าเหมือนว่าจะมีคนเอามาวางเลยฮะ มันดูไม่ปกติเลย เอ๊ะ นี่มันยังไงกันเนี่ย
เอาเป็นว่ากลับไปที่กิวก่อนแล้วกัน
ครับได้ฮะ
quest ที่นี่เสร็จแล้ว
อืม ก็คือมอนนี่หมดแล้วกันเหรอฮะ
หมดแล้วฉันเช็คดูแถวนี้หมดแล้ว
อืม โอเคฮะ
เดี๋ยวนะเหมือนจะเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ทางนู้น
อ๋อผมเห็นละ ฮึบ ถ้าโดดไปน่าจะเร็วเร็วกว่าวะ ฮึบ โอ้โห ครับแต่นี่มันลงน้ำนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อย ฮึบ โอเค ฮึบ เอาละ เฮ้ย ใหญ่ยะเฮ้ย เอ้ย โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งฮะแล้วจะกลับยังไงกันเหรอฮะ
ดูเหมือนว่าที่นี่ จะเป็นที่วาร์ปนะ
ที่วาร์ปงั้นเหรอ เนี่ยนะ
ใช่
อ่าก็ได้ฮะ ทำยังไงอะยืนงั้นเหรอ
เอาเป็นว่า เราลงไปพร้อมกันสองคนดีกว่า
อ่าโอเคฮะได้ฮะ งั้นก็ สามสอง หนึ่ง ฮึบ เอ๊ะ ฮะ
ฮะ
เออ เดี๋ยวนะฮะข้างบนนี่มัน
นั่นไงฉันว่าแล้ว มันต้องเป็นทางเข้าของหมู่บ้านนี้แน่ๆแล้วก็น่าจะเป็นทางออกด้วย
เอ้าแล้วทำไมคุณ เอ้าแล้วคุณจะให้โดดลงไปเพื่ออะไรน่ะ
ก็ฉันไม่รู้ฉันก็มาถึงพร้อมกับนายนั่นแหละ
โอ้โห เจ็บตัวฟรีเลยเมื่อกี้ เอ้อ โอเคฮะ
หลังจากนี้ก็ไปหัดใช้ให้คล่องด้วยล่ะ
ได้ฮะ งั้นก็กลับกันเลยงั้นเหรอฮะ
ใช่แล้ว
โอเค เฮ้ย
แล้วพอจะเชื่อเรื่องอาบิสที่นายพูดถึงมาแล้วล่ะนะ
ก็ผมบอกแล้วไงมันเป็นเรื่องจริง กลับมาถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลืมกลับร่างเดิมเลยเดี๋ยว โอเค เฮ้ย อืม แล้วนี่กลับมาสมืดขนาดนี้ทุกคนจะอยู่กันเหรอฮะ
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็กลับมากับนายเนี่ยแหละ
เฮ้ย โคตรเหนื่อยเลยฮะ อึบ โอ้ทางขึ้นก็ลำบากเสียเหลือเกินโอ้ยโอ้ เอ้ยโอเค แล้วนี่จะให้ผมไปอยู่ไหนกันล่ะฮะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันฉันขอรายงาน guild master ก่อน guild master ครับ
โอเคอ่ะอ้าว เอ๊ะ
อ้าว เอ๊ะ
ไม่อยู่งั้นเหรอ แล้วทำไงล่ะฮะเนี่ย
หายไปไหนนะ เอาเป็นว่า คืนนี้ก็คงต้องพักผ่อนกันก่อนนะ
อ่าได้ฮะ
นายตามฉันมาแล้วกัน คงต้องเปลี่ยนที่นอนกันหน่อย นายก็คงจะเบื่อในคุกนั่นแล้วใช่ไหม หรือว่านายชอบในคุก
อ๋อ เออผมว่าเป็นใครก็เบื่อนะฮะเออโอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ
ก็แค่โถงทางเดินนะไม่มีอะไรหรอก
โคตรกว้างเลยฮะ อืม
นายเห็นที่นั่นไหม
ข้างบนนั่นนะฮะ
ใช่แล้ว นั่นแหละที่นอนของนาย
อืมอะ ฝนตกงั้นเหรอ โอเคฮะถ้างั้นก็ เอาไว้เจอกันแล้วกันนะฮะ
โอเค ฉันรู้ว่าคนอย่างนายน่าจะขึ้นไปบนนั้นได้
ขอบ อ่า อ่า
โดยที่ไม่ต้องมีฉันใช่ไหม
ก็ใช่นะฮะ โอเคฮะงั้นก็ขอบคุณนะฮะ
โอเค ไม่เป็นไร ฉันก็ขอโทษเรื่องนายด้วยแล้วกันที่ฉันไม่เชื่อนายตั้งแต่แรก
โอเคฮะ
เอาไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันฮะ อืม ให้แปลงร่างอีกแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย ไม่ชอบเลยแฮะ